พรรคประชาธิปัตย์เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดในคำอุปมาอุปไมยข้างต้น ทั้งนี้อนุมานจากเหตุปัจจัยดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่งอาจารย์สามารถมังสังบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคเดียวที่เก่าแก่ที่สุดมีอายุการจัดตั้งยาวนานถึงแปดสิบกว่าปีและเป็นพรรคที่มีอุดมการณ์ทางการเมืองสูงส่งเมื่อเทียบกับพรรคอื่นๆโดยเฉพาะในการต่อสู้กับระบอบเผด็จการและบริหารประเทศด้วยความซื่อสัตย์สุจริต สอง ในอดีตประชาธิปัตย์มีบทบาทโดดเด่นในการเป็นฝ่ายค้านทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของรัฐบาลได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม แต่ประชาธิปัตย์ก็มีข้อด้อยเมื่อเป็นรัฐบาลเนื่องจากเป็นรัฐบาลที่ทำงานในเชิงตั้งรับและอยู่ในกรอบกฎหมายอย่างเคร่งครัดจึงทำให้การพัฒนาประเทศเป็นไปอย่างเชื่องช้าไม่ทันต่อเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วจึงทำให้ไม่เป็นที่พอใจของคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะนักธุรกิจที่ต้องทำงานแข่งกับเวลาเพื่อป้องกันการขาดทุนและแสวงหากำไรจากการก้าวไปให้ทันกับกระแสแห่งความเปลี่ยนแปลง อาจารย์สามารถมังสังบอกว่าด้วยเหตุปัจจัยสามข้อนี้แหละครับประชาธิปัตย์จึงพ่ายแพ้การเลือกตั้งต่อพรรคการเมืองที่เกิดขึ้นภายหลังซึ่งเน้นการทำงานในเชิงรุกตรงกับความต้องการของคนรุ่นใหม่ ประกอบกับประชาธิปัตย์ในระยะหลังไม่มีเอกภาพในการบริหารพรรคจึงทำให้อุดมการณ์ของพรรคเปลี่ยนไปในทางลบทำให้การเลือกตั้งครั้งล่าสุดได้มาแค่ ยี่สิบห้า ที่นั่งและยังซ้ำเติมตนเองด้วยการเข้าร่วมกับพรรคเพื่อไทยซึ่งประชาธิปัตย์เคยคัดค้านและต่อต้านมาตลอด